อยู่ไหม อ่ะเต้นก่อนเต้นให้แม่ดูก่อนตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงเอวมันเด้ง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 แย่ฮะ สบาย อะ อะ
Subscribe.
ยูมิ อ่ะแบ่งกันกิน กินก่อน มันมีแค่หนึ่งขวดอะต้องแบ่งกันกิน อ้าวมีคนแอบดูแหละกลัวหมดแล้วพอแล้วพอ น้องกลัวหมดอ่ะ เฮียรางเฮียรางก่อนเฮียรางก่อน ของกินมีน้อยก็ต้องแบ่งกันอร่อยไหมคะ น้องอยู่ไหมขอบคุณหรือยัง ขอบคุณค่ะแหนคนอยู่ทีหลังต้องเต้น ตะติงติงติงตะติงติงตะติงติงติงตะติงติงอุ้ยเต้นสวยมากวันนี้ตะตินตินตินตะตินตินตะตินตินเอวมันเด้งเด้งโอ้ขอบคุณขอบคุณ น่ารักจงเบย ว้าว โอ้โหได้ลูกอมยิ้มด้วยอ้าวมันหลุดไปไหนอะคะ อ้าวกินหมดแล้วเหรอ ชีตันอย่าไปชีตันมานี่แล้วชีตันมันมีไฟด้วยเหรอชีตันลงมา เหรอ แล้วน้องอยู่ไหมอะ อมยิ้มน้องอยู่ไหมอยู่ไหน
หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอชีตัน มาลงมาโอ้ยมีคนแอบไปเข้าป่าทำไมเนี่ยมาลงมา โอ้โหได้น้ำส้มคนละขวดเลยเนาะ ว้าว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  อ่ะจัดไปสี่คนเต้นแล้ววันนี้ลามมาด้วยยูมิ มาเต้นกับคุกกี้คุกกี้คุกกี้ปุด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 คุกกี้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 ปุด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 อ้าวปวดอึแล้วเปล่า